น้องรักรอมาทีนึงได้กลับมาเจอหน้าเจอตากันสักทีนึงอะ
โอ้โหเปิดรายการมาก็เฉาเลยแต่ผมก็คิดถึงพี่นะฮะผมก็คิดถึงพี่นะฮะ
โอ
อ้ืม
ยกับรายการเที่ยวฟินกินฉ่ำของเรานะคะและสัปดาห์นี้ชวนคนในครอบครัวมานั่งดูพร้อมหน้าพร้อมตากันได้เลยนะครับ
ครับและ อี พี นี้นะครับน่ามาตามรอยมากเลยครับขับรถมาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรจากกรุงเทพครับผมกับสิงห์บุรี
ครับ กับสิงห์บุรี
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย
ที่นี่ก่อเกิดตำนานที่ยิ่งใหญ่นั่นคือหมู่บ้านบางระจันในสมัยอยุธยาตอนปลาย
ในเรื่องของอาหารนะฮะเพื่อนๆเคยได้ยินชื่อแม่ลาปลาเผาไหมครับจริงๆแล้วแม่ลาเป็นชื่อแม่น้ำสายหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับที่มีปลาชุกชุมและมีแร่ธาตุพิเศษอยู่ด้วย
ทำให้ปลาที่นี่อร่อยมากซึ่งทางเราไม่พลาดแน่นอนแถมยังมีที่เที่ยวและอาหารอร่อยอีกเพียบเลยครับเบบี
คุณผู้ชมครับและข้างหลังของเรานะฮะคือโรงภาพยนตร์โรงหนังเก่าแก่เมืองทองรามาครับ
อืม เป็นสถาปัตยกรรมย้อนยุคนะครับ
ครับ
ออกแบบมาแบบมีรูปทรงโค้งแล้วก็เป็นโรงหนังที่สวยมากเลยถอดแบบมาจากสกาล่าครับ
ถูกต้องแล้วครับ
ถ้าใครอยากจะมาตามรอยพวกเรานะครับที่สิงห์บุรีเนี่ยไม่มีรถไฟพี่อ่าก็เลยจะแนะนำทุกคนนะครับขับรถส่วนตัวมาหรือจะนั่งมินิแวนมาก็ได้ครับ
ครับ อ่า เพราะฉะนั้นการเดินทางในวันนี้นะฮะเราจะขอแปลงร่างเป็นชาวเบิงระจันบองลุยสิงห์บุรีกัน
เย้
และนี่คือคลังแสงของพ่อนะฮะพ่ออันนี้ที่บอกไปคือปลาเบี้ยวใช่ไหมอันนี้
อันนี้ปลาน้ำเงิน
ปลาน้ำเงินและอันนี้คือปลากดคังใช่ไหมฮะ
แล้ว ปลากดคังครับ
โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้โห
และอันนี้ปลาขาวนะ
ปลาขาวโอ้โหร้านนี้นะฮะสงปลาแม่น้ำ
อ่าเฮ้ยปะ ครับ
ครับ
ขึ้นชื่อและรู้จริงเรื่องปลาแม่น้ำมากมาสิงห์บุรีต้องโดนร้านนี้เด็ดจริงๆคือ
อืม
อันนี้
พ่อเนี่ยเป็นนักเป็นนัก
อืม
อ่ะ
ตกปลาด้วยตั้งแต่รุ่นของพ่อของพ่อใช่ไหมฮะ
อ่า
ครับอันนี้
ยังมีเบ็ดติดอยู่เลยเห็นป่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ย
พ่อผมขอถือหน่อยได้ไหม
มายก นายกนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยมา
เอาได้เลยครับ
มากดคังไซส์แปดโลไม่เคยมีบุญได้อุ้มเลยเอาขออุ้มหน่อย
โอ้
โอ้โหดูดิ ไซส์แบบนี้มันจะไปอยู่ในจานอาหารของเรา <laughs> แล้วก็อันนี้อ๋อปลาสังขวาส
อาสังขวาส
สังขวาสอันเนี้ยเอาไปทอดป่ะพ่อ
ได้
ใช่ไหม
โอ
แม่ค้รับอันนี้อะไรฮะ
ปลาสังกวาดค่ะ
สังขวาสที่เราบอกทอดกระเทียมเมื่อกี้ไงตัวเล็กๆทอดแบบนี้แล้วอันนี้ปลาอะไรครับแม่
อ่า
ปลากระแหทอง
ปลาอะไรนะ
ปลากระแหทอง
ปลากระแหก
ปลา
ปลากระแหทอง
ปลากระแห ไอ้นี่แกฟังเป็นอะไรนะเมื่อกี้
ปลากระแหกเหรอ
ปลากระแห
พอไปหามาเมื่อเช้า
อ๋อ
เฮ้ยแต่สีทองจริงนะพี่
นี่กินได้กินได้เลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
นี่ผมกินได้เลยไหม
คุณผู้ชมครับเคี้ยวเลย
ได้
เดี๋ยวก่อน
อืม
อืม อืม
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
ตัวจริงต้องปลาแม่น้ำคุณผู้ชมครับมีหลายเมนูเราไปดูกันดีกว่า
ไป
ขอบคุณครับ มาแล้วพ่อมาเสิร์ฟแล้วไข่เจียวปลาใช่ไหมฮะ
ว้ายเมนูอะไรครับพ่อ
ไข่เจียวปลาครับ
อ่า
โอ้อันนี้ปลาอะไรพ่อ
ใช้ปลาตะโกกหรือปลากาครับปลากา
ปากกาลึกๆหรือปากกาหมึกซึมครับ
<chuckles> ปลากาตัวดำๆครับ
อ๋อปากกาตัวดำๆอ๋อโอเคพ่อครับร้านชื่อว่าร้านอาหารทรงปลา
ของ
เออ
แม่น้ำทรงนี่คือชื่อของ
ซุ้ง ชื่อเตี่ยครับ
ชื่อเตี่ยใช่ไหมแล้วพ่อชื่อว่าอะไรครับ
อ๋อเตี๋ยว
ผมชื่อครูแต้ครับ
พ่อเป็นคนชอบตกปลาเพราะว่าดูดูในรูปแล้วเตี่ยเป็นคนตกปลาเหมือนกัน
เออ
เอ่ออาชีพของที่บ้านก็คือหาปลา
ใช่ไหมฮะ
ครับอืม
อย่างเดียวอะไร
อ๋
ครับ
ไม่มีไร่ไม่มีนา
อ อ่ะพ่อแต่ละเมนูมีอะไรบ้างพ่อแนะนำหน่อยครับนี่ขึ้นมาหมด
เริ่มจากนี้ก่อนเลย
อ๋ออันนี้ปลาจื้อน้ำ
อันนี้อะไร
ปลาจื้อน้ำ
จื้อน้ำจื้อแปลว่าอะไรพ่อ
ปลาจื้อน้ำ เออ เป็นอาหารมงคลของคนจีนนะ คนจีนเขา
อ๋
อ๋อครับอุ้ยผม
บอกให้ฟัง
อ
ไม่เคยทานเลยนะเนี่ย
ก็จะใช้ อ่า เอาปลามาทอดพอสุก
ครับ
ครับ แล้วก็เอามาต้ม
อืม
ต้มคล้ายๆต้มส้ม
อ่า
ต้มส้มอ๋อ
เปรี้ยวน้ำมะขามออกแล้วก็น้ำตาล
นอนนะเมื่อกี้ลอง
แล้ว
ปี๊บ
ชิมแล้ว
ใส่พริกด้วยแล้วนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นเนื้อปลาอะไรอะครับ
ใส่พริก เนื้อปลาเนื้อปลาม้าครับ
เป็นน้ำมะขาม อ่า
ปลาม้าลุยเลยดีกว่า
ครับ
อืม โอ้
อืมผิวมันที่มันทอดอ่ะมัน
ครับ
อืม
ดูดน้ำไปด้วยอ่ะ
อืม
อร่อยมากแล้วหอมมาก
ทอดทอดแบบทอดทอดแบบพอสุกเนาะมันยังนุ่มๆอ่ะ
ทอดพอสุกครับ
อืม
เอ่อ ทอดพอสุก
อืม
อร่อยจัดจัดอร่อยแบบอร่อยตกใจอ่ะ
สดชื่นอ่ะ
อืมมาอันนี้ว่ะอันนี้
ไข่เจียวปลา
เป็นไข่เป็ดป่ะพ่อหรือว่าไข่ไข่ไข่เป็ดใช่
ไข่เป็ดครับ
อ่า
ไหมฮะปลาที่เราสับๆหน่อยป่ะพ่อหรือว่า
อ๋อ ใช้ขูดเอาครับ
อ๋อขูด
พูดเอา
ใช้ขูด
เอา
ครับ
ตัวเลย
เอาจริงทุกครั้งที่เรากิน
<chuckles>
อืม
ไข่เจียวปลานะฮะ
เออ
ลุยเลย
อืม อืมแบบว่าน้ำเนี่ย
อืม ปรากฏว่าอร่อยมาก
อืม
มุก
<chuckles>
เงียบ
ได้ ครับ <laughs>
อร่อยอร่อยอร่อย
ครับ
อร่อยจริง
อืม
มันหอมแบบ
อืม
กรอบนอกนุ่มในฟูกำลังดี
อืม
อืม
สองเมนูไปแล้วเด็ด
มาอันนี้
อืม
อันนี้ผัดฉ่าปลากดคังครับ
ปรากฏครั้งที่นี่ตัวเบิ่มมากอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
ไอตัวใหญ่ผมถือเมื่อกี้ข้างล่างเนาะใช่ไหมฮะแปดโลอ่ะ
แปดโลนะโอ้โห
ใช่ครับ
เนี่ยพอตัวใหญ่อ่ะหนังมันจะมีความแบบหนึบหนึบ โอ้โห
ใช้ช่องช่องพุงเลยฮะ
อือหือ
หนังแบบตุยๆเลยอ่ะ
ชอบสด สดมาก
หนังแบบหนุบๆเลยอ่ะ
อืมดูความมันดิ
ขอชิมน้ำหน่อย
มันหมูสามชั้นจริง
อืม
ๆอืมพ่ออร่อยมากมากๆแล้วนี้
<chuckles> อันนั้นผัดใบตั้งโอ๋ครับ
อืม
ใช้ปลาน้ำเงินครับ
โอ้โห มาขออนุญาตใช้มือหน่อยกันนะฮะ
อืม
อือหือ เนื้อเขามันมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อร่อยอ่ะ
เนื้อละเอียด
อืม
เคล็ดลับที่เนี่ยเขาทำไม่ทำปลา overcook เนาะ
อืมใช่
เขาทำปลาแบบ กำลังดีกำลังจูซี่ถึงจะทอดมาเขาทอดให้พอดีทุกอย่างคือมันได้ความรสสัมผัสแบบปลาแบบหืมจูซี่เด้งๆหมดเลยอ่ะ
จริงจริงจริงแล้วเนี่ย
สังกะวาด
ผมก็ว่าทอดกระเทียม
อ๋อขอบคุณครับ
ใช่ครับ นี่พ่อจับเองใช่ไหมครับ จับเมื่อเช้าเลยครับ
อืม
เหรอฮะ
เพราะว่ารู้ว่ารายการจะมาก็รีบ
โอ
ขอบคุณมาก
้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ลงไปหาแต่เช้าเลย <chuckles> รีบลงมาหาปลา เริ่มได้แล้วครับ เอาไว้ทอด วันนี้โชคดีนะครับ ต้องการ ปลาอะไรก็หาได้นะครับ ปลาสังกะวาดนี่ถึงจะตัวเล็กก็จริงแต่เนื้อมันละเอียดอร่อยเลยล่ะครับ
เนื้อมันละมุนมากแล้วก็เค็ม
อืม
ใช่ครับ
อ่อนๆหอมกระเทียม
โคตรอร่อยโคตรเด็ดร้านนี้เป็นจุดเช็คอินที่ห้ามพลาดสิงห์บุรีเนี่ยต้องขึ้นชื่อว่าปลาแม่น้ำเพราะว่าคำขวัญคือ
ครับ เทศกาลกินปลาประจำปีเออ
อ่าในจุดสุดท้ายของเขานะฮะมาลุยเลย
ครับผม อร่อยจริงๆอ่ะร้านนี้อยากให้ทุกคนได้มาอยากให้ทุกคนได้มาลองเพราะว่าปลาแม่น้ำอ่ะมันต้องกินที่ที่ของเขาเนาะ
อืม ใช่ ร้านนี้ต้องมาเช็คอินให้ได้นะฮะเป็นจุดหนึ่งที่บอกเลยว่าห้ามผ่านเด็ดขาดถ้ามาสิงห์บุรีครับ
ครับ ครับผม
และร้านนี้ครับเป็นร้านอาหารเช้านะฮะเขามีคอนเซ็ปต์เหมือนประมาณว่าเป็นโรงอาหารเช้าของเด็กนักเรียนเขากลัวว่าเด็กนักเรียนเนี่ยจะไปโรงเรียนแล้วกินข้าวไม่อิ่มหรือกลัวว่ากินข้าวที่ร้านนี้แล้วไปโรงเรียนปุ๊บตังค์จะไม่เหลือเขาเลยคิดถูกมากสมัยก่อนจานสิบห้า
อืม อ่า โอ้โห
แต่ตอนนี้จานละยี่สิบ
อ่ายังไงก็ถูกอยู่แล้วถ้ามาร้านนี้นะครับอย่าลืมโปะด้วยกุนเชียงจ้า
ครับ ถูกต้องจ้าไปเลยดีกว่าจ้าหิวแล้วอ่ะ
อืม ไปครับ
อ๋อแม่สวัสดีครั
ครับ สวัสดีครับ
บมีกับข้าวประมาณเกือบยี่สิบอย่างให้เราเลือกนะฮะ
ผมต้องรีบสั่งแล้วแต่ผมต้องรีบไปโรงเรียน
แล้วอยู่เฉยๆอย่างนี้ก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เออเหรอ
แม่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อสามสิบปีจ้ะ
สามสี่ปี
สามสิบปีแม่เปิดมานาน
สวัสดีค่ะ
อ่า
มากแล้วแม่ขายราคาแบบ
อ่ะ
ย่อมเยามากเลยอะฮะ
ก็พออยู่ได้อยู่ได้ขายได้
อืม อืม
โอ้แม่น่ารักจังเลยโอ้ชอบนี้มากเลยได้ขาย
ทำบุญด้วย <laughs>
เออ
ได้ทำบุญด้วย
มา
เออช่วยมัดหน่อย
มา
อ่าช่วยป้ามัดนี่
มา
อ่าช่วยกันเนาะอ่า ช่วยหน่อย
เออ นี่
<laughs> นี่ให้ไปอันนี้ไม่คิดตังค์นะเจ๊อันนี้แถม
เรียบร้อย มัดยางก็เป็นนะฮะ
ให้มัดสวยด้วย
อ่า
มาแม่ผมหิวแล้วตักเลยดีกว่าครับผมมาแม่เอาอันนี้ครับแม่ตักดีกว่าอย่ารู้ปริมาณที่แม่ให้ครับ
อ่าได้เลยเออ
อ่า
น้ำเยอะ
เยอะๆอ่าได้เลยไม่ห่วง
อืม
ๆ หน่อไม้นะฮะกับข้าวถ้าหนึ่งอย่างยี่สิบบาท
เลย จ้า จ้า
อืม
สองอย่างสามสิบบาทต่อไปผมขอปลาดุกครับแม่แล้วบอกที่นี่กุนเชียงห้ามพลาดห้าม
จ้า
ครับ
ขาดเลย
อืม
จ้าจ้า
ผมขอกุนเชียงด้วยครับแม่
ได้เดี๋ยวหั่นให้เรียบร้อย
เฮ้ยกุนเชียงมันเป็นเหมือนผมนึกว่ากล้วยทอดตอนแรก
อืมมันกรอบเดียวลูก
มันกรอบ
อ๋อสุดแป้งทอด
ทอดธรรมดา
ทอด
ทอด
ลูก
ธรรมดาแต่ผิวเป็นแบบนี้
ธรรมดาแต่มันก็หนังมันฟูๆเองอ๋อ
อ๋อมันพอง
ขอบคุณมากครับ
โอเค ผมเอาอันนี้พริกเผากากหมู
กับอะไร
กับผัดผัก
ผักผักอะไรลูก
เนี่ยผมอยากได้อีกอย่างนึงนะอยากกินอันนี้ด้วย
อ่า ได้ได้ถั่วงอกแล้วงอกงอกงอกอ่า ถั่วงอก
หยิบกินเองจะเสียตังค์นะ
มาเริ่มเลยหนึ่งสองสาม
ไป
เวลากินข้าวแกงต้องราดพริกน้ำปลาอย่างนี้ด้วย
มา ผมผมกินแบบเด็กๆเลย
ผัดหน่อไม้นะฮะมา
อืม
แกงหน่อไม้ อืม
ขอชิมกุนเชียงก่อน
อืม
อืม
อร่อย
อร่อยอ่ะคุณยังดีมากเลยอ่ะ
หน่อไม้ดองชอบมากเลยอ่ะ คนละเรื่องแล้วตอนเนี้ยจะอร่อยแหละ
อืม ดูแล้วทำไมเด็กๆต้องมา
อร่อยมาก อืม โอเคมากกรอบนุ่มหวานกำลังดีตอนถ่ายทำนะฮะลูกค้าเข้าเยอะมากต่อเวลาเลยตัวเป็นโรงอาหารเช้าจริงเนี่ย
อืม อืม สมกับเป็นโรงอาหารเช้าประจำเมือง
อืมกุนเชียงดีมากจานละสามสิบบาท โคตรคุ้ม
อืม
คุ้มจัดๆอร่อยมาก
อืม
อยากเบิ้ลอ่ะจะไม่ได้ยังมีหลายร้านไปต่อร้านครับ
ไป ว้าว
และสำหรับร้านนี้นะฮะเป็นร้านอาหารตามสั่งที่พระเอกคือลูกชิ้นปลากราย
เออ
ทำให้ทุกเมนูกับร้านที่มีชื่อว่าอาทิตย์โภชนานะฮะใครเสพติดลูกชิ้นปลากรายสามารถมาร้านนี้ได้อันนี้ลูกชิ้นปลากรายลวกจิ้ม
ครับ อืม อืม
กะเพราลูกชิ้นปลากรายปลากรายผัดพริกแกงนะฮะแล้วก็อันนี้
อ่า ผัดพริก
ผัดพริกแล้วก็อันนี้เป็นยำอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่ว
อ๋อ โอ้
ลูกชิ้นปลากรายหมดเลยผมมีของเด็ดให้คุณน้องชายผมชอบนี่ฮะ
หามีอีกเหรอ อ๋อ
ทอดกระเทียมลูกชิ้นปลากรายก็มี
เอ้ยถูกใจน้องมากเลยมาลุยเลย
มา
อ่าชิมลวกก่อน
เวลากินนะฮะเนื้อปลากรายต้องเหนียวนุ่มหนึบจิ้มแบบนี้
โอ้
มา
อืมเด้งมากเลยอ่ะ
โอ้
อืม
อยากให้เมียได้กินด้วยเลยอ่ะ
นี่กินเปล่าๆไม่คาวเลย
แพ้ไม่คาวไม่แป้งมันนุ่มเหนียวหนึบ
โอ้ ซุปก่อน
ซุปก็ดีนะเชงเชงเลย
อืม
อ่า
อร่อย feel เกาเหลา
มันดีนักยามเช้าแบบเนี้ย ซุปร้อนๆช่วยเราได้
ผัดพริกแกง
อ่าอ่าผัดพริกแกงไงบ้าง
เพิ่งเข้าปากเองน้ำนึง
การประมวลผลรสชาติของเขาจะช้ามาก
เฮ้ยพริกแกงดีผมว่าพี่ต้องชอบละลานตามากเลยอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดอย่างเธอทำได้ทุกอย่างเลยเหรอ
กะเพราอร่อย โอ้ น้ำอย่างเลย
อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
นี่อะไรนะ
กะเพราอันนี้ยำยำยำ
อืม
นี
อืม่ ยำโบราณเนาะ
ถึงเครื่องมาก
อืมอืมอันนี้อร่อย
คั่ว
เพราะให้ต้องโดนเส้นหน่อยอืม
ใช่ อืม หอมกระทะมาก
อืม
โอ้ อร่อยมาก
คือนอกจากลูกชิ้นปลากายแล้วอะพวก เครื่องต่างๆก็อร่อยเนาะพวกเมนูก็อร่อย
วิธีการทำอาหารของเขาอะ
อืม
อย่างเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวคั่วก็แบบมีความหอมเออหอมเส้นหอมกระทะ
ก็หอมเส้น ครับ
กระบงกระเพราอะไรเขาแบบถึงเครื่องจริง
เครื่องดี
เด็ดร้านนี้คนที่เสพติดปลากายจนเข้าเส้นนะฮะ
อืม
ไม่ควรพลาด
ผมว่า unseen นะผมว่าอร่อยมากเลย
อร่อยจริงๆจริงๆ
ไม่อยากจะไม่ครั้งนี้ครั้งแรกเลย
ดูสิครับ ฝั่งฝั่งฝั่งข้ามเขาก็มีแบบติดติดอาร์ตใช่ไหม
อืมเฮ้ยน่ารักอ่ะ
เออเห็นไหมล่ะ นี่สุดยอดจริงๆคุณผู้ชมครับ
อืม เออ
เห็นลูกชิ้นปลาแน่นๆแบบนี้คิดว่าจานละเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลย
ไม่แพงเลย
ลูกจิ้มและยำแบบนี้นะฮะแปดสิบบาทเท่านั้น
อ่า ครับผมรัก
ถ้าเป็นตามสั่งราดข้าวห้าสิบบาท
อ
เป็นเล่นเนี่ย
ืม พี่ชอบจานไหนสุด
ผมเหรอ
อืม original ครับ
back to basic เลยอร่อยมากเออ
เราก็ชอบอันเนี้ย คือเส้นอ่ะดีมากเลย
เออจริงเส้นดี
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เคยได้กินแบบว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วปลากราย
ใช่วันนี้วันแรกมันรู้สึกว่าทุกเมนูคือปลากรายไม่ผสมแป้งแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหนียวนุ่มหนึบ
ใช่ ใช่ถ้าตีไม่ถึงก็ไม่เด้งแบบนี้ด้วยอืมอืม
ใช่ คุณรู้ไหมลายแทงร้านนี้มาจากไหน
จากไหนครับ
รายการตลอดกินไงฮะ
เฮ้ย
เพื่อนบ้านเราเองเลยอ่ะอยู่บ้านหลังเดียวกันอ่ะ
อ่า เปิดไทยรัฐยาวๆครับ
ครับ
อืม ตอนนี้เราก็อิ่มกันแล้ว
ยังไม่อิ่มอ่ะเพิ่งครึ่งท้องพี่เอง
แรงมากงั้นช่วงหน้ากลับมากินกันต่อครับ
แล้วเราจะยกทัพไปบุกหมู่บ้านบางละจัน และจะพาไปสถานที่มู unseen ล่าสุดของสิงห์บุรีด้วยครับ
สนับสนุนโดย สกอตพุงทลาย บิวตี้ช็อตมีคอลลาเจน ห้าพัน มิลลิกรัม และเนื้อพุงทลาย ต้องลอง
เที่ยวในเมืองกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเที่ยวนอกเมืองกันบ้างครับกับหมู่บ้านบางระจันพี่เคยได้ยินเรื่องหมู่บ้านบางระจันปะ โอ้โหงานหนวดก็มาว่ะ
คือค่ายบางระจันนะฮะเป็นค่ายปกป้องตัวเองระดับประเทศนะครับที่ดังมากๆเพราะว่ามีการสร้างทั้งละครสร้างทั้งหนังแล้วก็สร้างทั้งเพลงนะครับ
เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจนะครับจากการป้องกันการตีของพม่าได้หลายครั้งเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้เหล่าวีรชนกันดีกว่าครับผม
ครับ อืม ไปดีกว่าครับ
ไปครับ
โดยอนุสาวรีย์นะครับจะมีหัวหน้าค่ายบางระจันได้แก่นายจันหนวดเขี้ยว นายทองเหม็น นายโชตินายดอก นายทองแก้ว นายทองแสนใหญ่ นายแท่ง นายเมือง พันเรือง นายอิน นายดอกไม้ โดยพวกเขามีพระอาจารย์ธรรมโชติพระเกจิชื่อดังพลังแก่กล้านะครับมีวิชามาช่วยทีม
ก่อนที่จะไปกันต่อ เราจะมีคำถามมาถามคุณเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นของหมู่บ้านบางระจัน
เนี่ย
มา
อ่า
มาเลย
แต่บอกก่อนนะครับ ถ้าเกิดตอบผิดเนี่ยมีบทลงโทษข้อละห้าคะแนน
เกินร้อยผมพยายามจะเต็มที่ครับ
ข้อแรกบนอนุสาวรีย์มีชาวบางระจันกี่คน สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
สิบสองคน
คุณบุชครับ
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดถูกต้องครับ
ใช้ไว
บนอนุสาวรีย์คนที่ถือขวานคือใคร หนึ่ง นายทองเหม็น สอง นายจันหนวดเขี้ยว สาม นายทองแก้ว อันนี้หันให้หันไปดูได้
นายทองเหม็น
เห็นอ่ะ
นายจันหนวดแก้วนายจันหนวดแก้วครับ
เดี๋ยวจะโดนเชี่ยว อันนี้ลบสิบเลยอันนี้ลบสิบ
ผมเอานายทองแก้วแล้วกัน
นายทองเหม็นครับ
อ่ามาต่อเลยข้อสุดท้ายผมไม่พลาดหรอกผมไม่ว่าวหรอก
ควายข้างบน ชื่ออะไรครับ หนึ่ง บุญปลูก สอง บุญเลิศ สาม น้องบัฟฟี่
บุญเลิศครับ
บุญเลิศ
แน่ใจนะ
แน่
แน่
ถูกต้องครับ
แหม บุญปลูกโอ้โห
โอ้โหแล้วบัฟฟี่คืออะไรก่อน
ไม่มีตำรา เออ
ก็กลัวเมาแดดไงลงโทษอ่ะ
เออ
อ๋อ
คนละลบห้านะ
อ่า
คุณคิดว่าจะโดนอะไร
ผมไม่รู้หรอกคุณจัดมาเลยคนผมไม่กลัวผมฟิต
อุ้ย
ผมอยู่ในค่ายบางระจันนะฮะ
ผมเหมือนพี่วินครับ
โอเคมา มั่นใจมากผิดข้อแรกเลย
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดโพเก้าต้นครับแห่งค่ายบางระจันครับซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของสายมูแห่งใหม่ที่จังหวัดสิงห์บุรีครับผม
ครับ อืม ใช่ครับเราก็สามารถมาไหว้ที่วิหารอาจารย์ปู่ธรรมโชติได้นะฮะและตรงนี้ใกล้ๆนี่ฮะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ
อืม ครับ อืม
สามารถมาขอและก็แก้บนได้ถ้าขอสำเร็จวิธีการแก้บนง่ายๆนะฮะคือการหาบน้ำนะฮะอย่างเช่นขอสักร้อยหาบแล้วก็หาบหนึ่งร้อยหาบเนี่ยเทน้ำลงไปในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ได้นะถ้าใครนะฮะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีเวลาหรือแบบว่าอยากเอออยากไม่ไหวเงี้ยสามารถจ้างได้เขามีลูกหาบให้นะฮะเพียงหาบละสามบาทเท่านั้นครับ
อืม อ่า อ่า ไม่ไหว อ่า อ่าส่วนใหญ่เขาก็จะมาขอเรื่องเกณฑ์อาหารกันแล้วก็มาขอเรื่องความสำเร็จทั่วไปการงานครับผม
ใช่ เรื่องอ่าทั่วไปพวกที่ทางการงานต่างๆสามารถขอได้หมดครับไปว่ากันดีกว่าไป
ไปครับผม
เอาละครับเมื่อกี้พวกคุณน่ะโดนบทลงโทษ
ครับ อ่า
คนละห้าลบห้านั่นหมายถึงห้าหาบ
ฮะ
ห้าหาบ
หาไหว
อ๋อคือผมต้องไปหาบน้ำใส่นั่นห้าหาบอ่ะเราแพ้เกมเมื่อกี้เราต้องมาหาบห้าหาบใช่ไหมครับแต่คุณผู้ชมครับไม่ต้องแก้บนไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะฮะ
เออ ครับ
มาหาบน้ำเพื่อเติมบุญเพิ่มบุญได้นะครับเป็นความเชื่อตรงนี้เหมือนกันไปเราไปห้าหาบกัน
ใช่ อ่ะ
ไป
ใครอยากได้บุญก็ขับรถมาจากกรุงเทพเลยมาเที่ยวค่ายบางระจันเน้อะ
โอ
มาหาบน้ำ
ขอถามหน่อยได้ไหมครับกี่หาบแล้วครับ
อ่าตอนนี้ก็แปดสิบหกแล้วค่ะ
แปดสิบหกหาบบนไว้เท่าไหร่อะครับ
โอ้แปดสิบหก
ไว้ไปหนึ่งร้อยค่ะ
บนเรื่องอะไรครับ
อ่าขอให้สอบติดกพค่ะ
แล้วได้
ได้
โอ้โห
โอ้ยินดีด้วยนะครับผม
ยินดีด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สู้ๆครับใกล้แล้วครับ
สู้ๆนะครับเอ้ย
อู้ โอ้โหตั้งขบวนพร้อมเลย มาตักน้ำและตรงนี้นะฮะพี่ๆก็มีบริการหาบน้ำให้หาบละสามบาทใช่ไหมครับอ่าโอเค
ครับ
ตักน้ำชูแวบ นี่ ได้ครับเอวเอวอ่อนๆใช่ไหมฮะ
คือต้อง คือต้องพลิ้วเอวไปด้วยเหรอ
อ๋อ
เหรอ
อ๋อแล้วน้ำต้องไม่เยอะเกินด้วยไหม
อืม
อ๋อเดินเอวอ่อนๆ ไปไปก่อนแล้ว
ไม่ยากปกติ
น้ำไม่หกนะฮะเดินสวยๆ รุ่นนี้น้ำไม่หกนะฮะบอกเลยโอเค แล้วก็เทเอามา โอเคเทเลย เรียบร้อยเอาบุชเท ไป ห้าหาบเติมบุญเติมบุญห้าหาบไปพร้อม ไปละ โอเค อ่า สองครับ
เออ นี่ เห็นไหมครับ
โอ้โห คณะชาวหาด
เสร็จภารกิจแล้วเป็นไงพี่โอ้โห
ฟินมากสนุกมากเลยรู้สึกว่าได้เติมบุญแล้วก็ได้ออกกำลังกายเหงื่อเต็มกายมากตอนนี้มันมีสมาธิโฟกัสว่าแบบไม่ให้น้ำหกไม่ให้อะไร
เนาะ ครับ เออ แล้วเหมือนเราได้ เราได้ balance ตัวน้ำเราได้ทำสมาธิกับตัวเราเองอะเนาะเออ
ใช่ใช่ใช่และตอนนี้ภารกิจนี้จบสิ้นแล้วนะฮะและตอนนี้นะฮะถึงเวลาไปหาวัตถุดิบลับกันแล้วนะครับว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ ไปครับ
ที่เด็ดสิงห์บุร
อื
ี
มจะเป็นอะไรเอ่ย
ไป
ช่วงหน้าได้เวลาออกไปหาวัตถุดิบกันแล้วครับ เราจะไปตามหาปลาช่อนแม่ลาที่เป็นของเด็ดของดีสิงห์บุรี และเราก็จะนำมาทำอาหารกันด้วยครับเบบี